น้ำจะเริ่มขาดแคลนในโลกของเรา นะฮะด้วยเหตุผลที่มาจากภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับนะฮะยกตัวอย่างอย่างสำหรับเมืองไทยเนี่ยนะครับแม่น้ำโขง อีกสิบปีข้างหน้าจะแห้งสนิท นะฮะจะเริ่มกลายเป็นแม่น้ำที่ไม่มีน้ำในช่วงหน้าหน้าแล้งนะครับแต่แน่นอนหน้าฝนเมื่อไรมันก็จะมีฝนไหลลงมาได้นะครับนะฮะแต่หน้าแล้งเนี่ยจะไม่มีน้ำพอมันไม่มีน้ำเนี่ยประเทศไทยเราจะเดือดร้อนมากนะครับโดยเฉพาะชาวอีสานก็จะมีปัญหามากมายทีเดียวนะฮะเพราะว่าน้ำจำเป็นสำหรับชีวิตเรานะครับ ผมได้รับการติดต่อจากองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น Habitat นะครับซึ่งเขาดูแลเรื่องของน้ำนะครับเขาบอกว่าเขากลัวมากเลยมนุษย์เราจะต่อสู้กันแย่งชิงน้ำทำสงครามแย่งชิงน้ำเพราะน้ำเนี่ยนะครับมันจะมีค่ามากกว่าทองคำอีกนะครับเรามีทองคำไว้แต่ถ้าเผื่อขาดน้ำเราตายเหมือนกันนะครับนะฮะมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นเราต้องใช้น้ำนะฮะและเขาก็เลยบอกว่าขอให้ผมไปอบรมคนทั่วโลกเกี่ยวกับคุณธรรมกับน้ำ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราทะเลาะกันทำสงครามกันแต่เราควรจะช่วยเหลือกันเมตตาต่อกันและเราก็จะอยู่รอดได้นะครับยกตัวอย่างที่ทะเลสาบอันนี้อันนี้ในแอฟริกานะครับนะฮะเรียกว่าทะเลสาบแชดนะครับก็มีสี่ประเทศครับที่ใช้น้ำในทะเลสาบเนี่ยก็คือประเทศแชดประเทศคาเมรูนประเทศไนจีเรียกับไนเจอร์นะครับเขาก็แบ่งปันกันใช้น้ำกัน แต่เสร็จแล้ว นี่ถ่ายเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหกสามนะครับพอสิบปีถัดมาครับหนึ่งเก้าเจ็ดสามมันแห้งไปเยอะเลยนะฮะชาวบ้านที่อยู่ตรงริมทะเลสาบตรงนี้แชดเนี่ยนะครับเขาต้องเดินไกลทีเดียวนะครับไปขนน้ำมาแล้วก็เดินกลับมานะครับเขาก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะ เราอาจจะต้องอพยพแล้วแต่เขาก็ยังไม่กล้าอพยพลงมาตรงนี้นะครับเพราะเดี๋ยวน้ำท่วมขึ้นมาใหม่เขาเลยเริ่มอพยพพวกนี้แถวเนี้ยนะครับอพยพมาทางนี้ครับนะฮะ แล้วก็มาที่คาเมรูนเพราะว่าตรงนี้ทะเลมันลึกหน่อยนะครับทะเลสาบตรงนี้ลึกหน่อยเขาก็คิดว่าคงจะมีน้ำอยู่เรื่อยๆ นะฮะ แต่พอข้ามชายแดนมาก็เจอทหารไล่ยิงนะครับทหารของคาเมรูนไล่ยิงเขา นะฮะเริ่ม สู้รบกันละ เริ่มแย่งน้ำกันละนะฮะแย่งกันไปแย่งกันมานะครับนะฮะ ปีสองพันหนึ่งครับเหลือนิดเดียว น้ำเหลือนิดเดียวแย่งกันไปหนักขึ้นไปอีกครับนะครับแย่งน้ำกันอ พอปีสองพันเจ็ดเมื่อสองปีที่แล้ว หมดเลยไม่มีเหลือครับแห้งสนิท แทนที่พวกเขาจะรบกัน แย่งน้ำกัน นะฮะเขามาตกลงกันว่าเราร่วมมือกันดีกว่าช่วยกันขุดลอกทะเลสาบให้มันลึกลงไป สามารถที่จะเก็บน้ำได้มากขึ้นนะฮะป่านนี้เขาก็อยู่กันได้สบายแต่นี่เขามัวแต่ทะเลาะกันแย่งกันเถียงกันแทนที่จะร่วมมือกันนะครับนะฮะก็ไม่ร่วมมือกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญของเรานะครับว่าเราควรจะร่วมมือกันให้มากกว่านี้ช่วยกันทำงานช่วยกันวางแผนด้วยกัน